เขาถามว่า เขาสอนว่า อะห์ลุลบัยต์ หมดตั้งแต่หนึ่งร้อยปีแรกแล้ว ปัจจุบันไม่มีหลงเหลือแล้ว จริงหรือไม่อ่าจริงหรือครับอ่าเขาถามว่าจริงหรือครับอ่า อ่าพี่น้องดูนะครับ อ่าพี่น้องฟังให้ดีนะ เขาถามว่าอะห์ลุลบัยต์ อ่าที่เราเรียกสั้นๆอะห์ลุลบัยต์เนี่ย อ่าอะห์ลุลบัยต์ เขาสอนว่า หมดตั้งแต่หนึ่งร้อยปีแรกเลย อ่าตั้งแต่หนึ่งร้อยปีแรก เลยปัจจุบันนี้ไม่เหลือแล้วอะห์ลุลบัยต์นี่ไม่เหลือแล้ว เดี๋ยวพี่น้องจะงงอะไรล่ะอะห์ลุลบัยต์ อ่าอะห์ลุลบัยตีเนี่ยอะห์ลุลบัยต์เขาเรียกเนี่ยหมายถึง ญาติโกโหติกาเชื้อสาย ต้นตระกูลของพระบรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อ่านั่นความหมายครับว่าอะห์ลุลอะห์ลุลบัยต์ อ่า ที่เขาเรียกสั้นๆว่าอะห์ลุลบัยต์อะห์ลุลบัยต์เนี่ย ทีนี้ในคำถามนี้เนี่ย <laughs> เขาถามว่ามีคนสอนว่าไม่มีแล้ว หมดตั้งแต่หนึ่งร้อยปีแรกแล้วศตวรรษแรกแล้วนะ พี่น้องครับ ที่พี่น้องถามว่าจริงหรือครับ ไม่เป็นความจริงแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่จริง นี่อันตรายมากนะครับ ผมพูดตลอดพูดประจำคนสอนเรื่องนี้เนี่ย ก็ไม่ทราบว่าเขาเรียนมาหรือเปล่าหรือเที่ยวเดาเล่นหรือไปฟังใครพูดอีกทีฟังฟังไม่ได้สับแล้วก็จับมาสอนคนอื่น อันตรายนะครับ ถ้าสมมุติว่าจริง อย่างที่เขาสอนที่ท่านถามเนี่ย แต่ไม่รู้ใครสอนเนี่ยท่านท่านไม่ได้บอกอ่า ถ้าจริง อย่างที่เขาสอนว่าตระกูลนบี อะห์ลุลเบตเนี่ย หมดแล้วไม่มีแล้วตั้งแต่หนึ่งร้อยปีแรก และถามว่าอิหม่ามชาฟีอี ตระกูลใคร อิหม่ามชาฟีอีรอฎิยัลลอฮุอันฮูนะ เกิดในปีฮิจเราะห์หนึ่งร้อยห้าสิบ ไหนว่าร้อยปีแรกหมดแล้ววะ แล้วอิหม่ามมะฮดีที่จะเกิดในอนาคตตระกูลใครอ่ะ อ่าไหนว่าหมดอ่ะ ไม่หมดหรอกครับ <laughs> อัลลอฮฺอักบัรอิหม่ามกอซาลีตระกูลใคร ตระกูลนบีเหมือนกัน ฉะนั้น ท่านไม่มีความรู้ท่านอย่ามาพูดดีกว่าเรื่องศาสนา ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แค่ถูกคนอาวามที่ไม่รู้อิโนอิเนชมต่อหน้าท่านโอ้ท่านเก่งนะ และท่านก็ได้หน้าบานจมูกบานเท่านั้นเองในสภาพที่ท่านถูกมาลาอิกะฮ์สาปแช่ง อันตรายครับนั่นแหละที่นบีเราเนี่ยแหละ ป้องกันไว้นบีเรากล่าวว่ามันอัฟตาบิฆอยริอิลมินละอานัตฮุมาลาอิกะตุสสมาอิวัลอัรฎ์ ผู้ใดก็ตามฟัตวาพูดออกมาสอนเขาบอกฮุกมบิฆอยริอิลมิน ด้วยปราศจากความรู้ที่ชัดเจน ยังไม่ชัดยังไม่ทันจะรู้เรื่อง แต่บอกเขาแล้วสอนเขาแล้ว ละอานัตฮุมาลาอิกะ melaknat akan dia oleh segala malaikat คนนั้นเขาจะถูกสาปแช่งด้วยมลาอิกะฮ์ที่อยู่บนฟากฟ้าและมลาอิกะฮ์ที่อยู่บนพื้นดิน นั่นไม่ใช่ธรรมดานะ สอดคล้องในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ว่าวะลาตักฟุมาไลซะละกะบิฮิอิลม์ ในสุเราะตุอิสรานะ อ่าอายะที่สามสิบหก อัลลอฮ์ก็ห้ามเหมือนกันวะลาตักฟุมาไลซะละกะบิฮิอิลม์ เจ้าอย่าทำรู้ อย่าสอน อย่าสอน ภาษาบ้านบ้านเราอย่าเผือก <laughs> ในสิ่งที่ไลซาลากะที่ไม่มีที่เจ้าสิ่งที่ไม่มีที่เจ้าอิลไม่มีความรู้ หน้าที่คนไม่รู้คือเรียนไม่ใช่สอนเขา อ่าแล้วทีนี้ไปสอนเขาผิดๆอย่างนี้ นั่นแหละครับเลยไม่แปลก ที่ฮะบีบมา เขาก็โจมตีว่าฮะบีบเก๋มั่ง ตระกูลนบีขี้หกมั่ง ตระกูลนบีปลอมมั่ง ทางที่ตัวเองนี่ไม่รู้จริงๆแต่ไปวิพากษ์วิจารณ์เขา ฮารามนะครับ เขาตระกูลสูงส่งต่อเขาตระกูลธรรมดา เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์เขา อ่า แต่ถ้าเขาสอนผิดศาสนาอนุญาตให้โต้นะ แต่คุณมาวิพากษ์วิจารณ์ตระกูลของคนคนหนึ่งเนี่ยศาสนาฮุกมฮารามนะครับ อ่า อย่างน้อยที่สุดเขาตระกูลอาหรับ เทียบกับเราตระกูลอาจัม อาหรับตระกูลอาหรับย่อมดีกว่าตระกูลอาจัมอยู่แล้ว ตรงนั้นเขาก็กินขาดแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าวันถ้าเกิดว่าเขาตระกูลนบีจริงล่ะ ทีนี้ไม่ซวยบรรลัยเราทีนี้ วิพากษ์วิจารณ์เขาเสียเสียหายหาย จนกระทั่งบางคนไปพูดว่าโอ้ ตระกูลนบีปลอมไอ้พวกหากินดอกพามาเพื่อจะหากินมาเก็บตังค์แล้วพากลับไปประเทศเขาเอ้าว่ากันไปนู่น ดูนะ อัลลอฮุอักบัรอะไรมันเลือกเหตุถึงขนาดนั้นคน ถามว่าคุณกล้าวิพากษ์วิจารณ์เขาแบบนั้นคุณรู้จักเขาดีเหรอ เคยคลุกคลีกับเขาเหรอ แน่นอนไม่เคยแน่นอน ฮะ เพราะฮะบิบไม่คบแน่คนชั่วแบบนี้ อ่าอย่าว่าแต่ฮะบิบเลยผมก็ไม่คบคนชั่วชั่ว อ่ายิ่งฮะบิบยิ่งแล้วใหญ่เลย ฉะนั้นเมื่อคุณไม่ได้คบกับเขา คุณไปวิพากษ์วิจารณ์เขาต่างๆนานาได้ยังไง อ่าอย่านะครับอย่า ถ้าสิ่งที่เขามาบอกฮะบิบมาบอกแล้วก็ผิดตามหลักศาสนาไม่ตรงในกิตาบคุณโต้ได้ศาสนาอนุญาตให้คุณโต้นะ อ่า แต่นี่คุณไม่ได้โต้วิชาการ คุณไม่มีวิชาการล่ะ อ่าแต่คุณไปแขวะตระกูลเขา พี่น้องครับ อย่าว่าแต่ฮะบีบเรานี่ตระกูลธรรมดาพ่อทำระพ่อทำนาแม่ทำไร่นี่นะ ถ้าใครมาวิพากษ์วิจารณ์ตระกูลเรารู้สึกยังไง อ่า คุณก็เหมือนกัน อ่าป้าของคุณนี่นะอ่าตกบูหรอกนี่ อ่าคนธรรมดานี่ มะของคุณเย็บอ่าเย็บจากขายหรอกนี่เขามาวิพากษ์วิจารณ์ตระกูลคุณคุณรู้สึกยังไง แน่นอนคุณก็ไม่สบายใจคุณโกรธแน่นอน อ่าเมื่อเรารู้สึกโกรธใครมาวิพากษ์วิจารณ์ตระกูลเรา เราก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ตระกูลเขาสิ อ่า ถ้าเขาสอนผิดมาบอกผิดคุณโต้ได้เลย ศาสนาอนุญาตให้โต้สิ่งผิดศาสนาอนุญาตให้โต้ปล่อยไม่ได้ อ่านี่ไม่ได้โต้วิชาการวิชาการไม่มี อ่าแต่ไปกล่าวร้ายเขาโอ้ฮะบิบปลอมมั่งคนไม่มีความรู้บ้างทางนู้เขาบอกไม่ให้บรรยายศาสนาเพราะฮะบิบที่มาฮะบิบปลอมมั่งไม่มีความรู้มั่งเขาห้ามบรรยายคิดเล่แต่ไปว่า อ่ะพี่น้องดูนะครับ ที่เขาสอนว่าอะห์ลุลบัยต์นี่นะหมดตั้งแต่ร้อยปีแรกไม่เป็นความจริงนะครับ อะห์ลุลบัยต์ยังคงมี สืบต่อเนื่อง ตลอด ยุคนบีจนกระทั่งเกียรติไม่เช่นนั้น อิหม่ามมะฮดี จะเกิดมาได้ยังไงถ้าไม่ใช่อะห์ลุลบัยต์ อ่าเพราะอิหม่ามมะฮดีก็ตระกูลรอซูลุลลอฮ์